ถึงไหม ถึงเบอร์แคมป์ ยิง หนึ่งประตูต่อสองครับ เดนิส ตบา ยิง สองประตูต่อสามครับ เหลือทด เซดอฟ โอ้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้น ได้ไหมมุมนี้ สุดสวยครับลีโอเนลเมสซี่ eFootball Mobile เดือดทุกนัด ซัดทุกแมตช์ดูได้ที่ YouTube Channel GAME ARAI สวัสดีครับ มาพบกับผม GAME ARAI วันนี้มาเล่น eFootball Division สี่ครับ แมตช์ที่ห้าแล้วนะ แมตช์ที่ห้ามีอยู่กี่แต้มครับมึง เสมอเสมอ แพ้ น่าจะมีหกแต้มครับน่าจะหกแต้มนะ เสมอเสมอแพ้ชนะอ๋อห้าแต้มมีห้าแต้ม เออเออเตะไปแล้วสี่แมตช์มีอยู่ห้าแต้มครับเสมอสองชนะหนึ่ง แพ้อีกหนึ่งครับ ดอกบาผมฟิตว่ะ ตีมาลูกละฟิตหรอฟิตก็ลงมาครับ แต่ฟิตก็มา กลางรับผมไม่มีใครเลยวะฟิตฟิตอะ แล้วปีกผมก็ไม่มีใครเลย ดอกบาลงก่อนแล้วกัน เพิ่มเสียงหน่อยเพื่อความมัน ดูเสื้อครับ สีดำไปเออผมสีขาวเขาสีดำ ทีมอะไรอ่ะ นี่ทีมอะไร เซลติกเหรอ ไอ้กราฟโกเซลติกอะไรป่ะใช่ไหม น่าใช่นะ ตาสโมสรนี้ หน้าเป้าคือใครเอ็มปัปเป้ครับโอ้ย ปุดหลับแน่นๆเลยเนี่ย กะสวนอย่างเดียวเนี่ย แต่แผนนี้ก็น่ากลัวนะ พวก ไอ L F R F อะ สวนโหดครับพวกนี้ ผมน่าจะแพ้แผนพวกนี้แหละ แบบบุกมากๆโดนโต้ที่โอ้โห อาจจะต้องมีแก้เกมกันหน่อย ดูกันเดี๋ยวดูทรงบอลกันเป็นไง
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world. Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest.
เราเริ่มเคลียร์กัน ครับ
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
โอ้ยเฮนเดสไม่ถึง
And expectations are rising and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people
เมสซี่เอ้า วิ่งกลับทำไมแล้วเพื่อนได้บอล
in this part of the world. Well, if you did just miss it, we are up and running already.
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
โอเค โอ้โห
Kylian Mbappe.
There's nothing more frightening for a defender, but
อื้อหือยิงเลยเหรอเบลลิงแฮม โอ้โหเขาเคาะมาจน
And he looked every bit the assured keeper there.
จบอะ จบได้เฉยเลยครับ
the keeper really dug out his defence then.
เออเออถือว่า
A magnificent effort.
น่ากลัวเหมือนกัน เกมเขา
Celtic with their first corner, the first in the game for either side, actually.
เอาเรื่องอะ คูลูเซตกี้เหรอ คาเซโล เจ้าคาอุ้ยหืม ปัดออกไปเหรอใช่ไหมมองไม่ทัน
That is really good tenacity.
เพิ่มเสียงก่อน เดี๋ยวเพิ่มแสง
Have their second corner now.
โอเค เอาปึ๊บ ไป เมสซี่
Madrid can counter promptly here.
ดอกบาวิ่ง โอ้โห ดอกบาช้ามากครับ
No, that was never going to make it. Araujo.
อาราโฮอ๋ออาราโฮ ผมก็อาราจิโออะไร
It's Vinicius Junior.
นะ <laughs> อ๋อก็ชื่ออา ราโฮ
Fullback is in acres of space here.
อ่าตัวริโอ ลูกรัก
Some terrific running on the ball there.
อืม
Those efforts are not going unappreciated.
ตีมาเมสซี่ ไปครับ
Now it's Messi.
อือหือไปไม่ได้ เดลิท เฮ้ย ชาบี้ โอ้โห
Oh, it's a promising build-up, this.
โอ้โห อะไรวะดอกบา
Plenty of really nice passing. Oh, he'll be annoyed with himself for not getting there. Well, he was clearly disappointed with that pass.
อ่าไปไม่ได้
Ah, quality deserted them when they really needed it.
เบียร์
That is a great ball.
โอเค ไมคอน โอ้ โห ติดอีกแล้ว
Well seen,
ขึ้นเกมไม่ได้เลยว่ะ
saw that coming. Casemiro. Bellingham. And that is expertly dealt with.
มา มาดิครับ
So what can they make of this?
มาดิครับ
Now it's Drogba.
ไปครับ
And it's Xavi.
โอ้ย
Well, the boss won't be happy about that at all. They were pedestrian in possession and carried almost no threat at all.
ขึ้นเกมไม่ ได้เลย อือหือโคโลเซสกี้
Kulusevski! And he's there to make a great save.
ยิงดีนะ แต่เรายัง ไม่ได้บุกเขาเลยเนี่ย
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ยังไม่มีโอกาสยิงเขาเลย เขายิงสองสามลูกแล้ว
Corner number three coming up.
ไม่เป็นไรครับ ลุยสู้ต่อไป อื้อหือ
Climbs up big! Decent attempt, but not quite good enough.
บาพักบอลมา โอเค โอ้ยเลยเมสซี่
Guti.
Now it's Guti.
ไปไม่ได้ครับคุณตี
Vinicius Junior.
เมสซี่อืออือโอ้ยโหบิยาโหถ้าไปได้นะด็อกบาหลุดเลย แต่ให้ด็อกบาเลี้ยงก็ยากอะ
Casemiro.
จะถึงหน้ากรอบหรือเปล่าเปิดโดนแย่งไปก่อน
He's having a go.
โอ้โหชนเสา
And another
โอ้ยกิฟเว่น
Well, he should have done better.
โดนซ้ำ
He knows it.
ต้องปรับแผนมาเปลี่ยนเปลี่ยนแผนแล้วนี้ไม่ไหว
There's the half-time whistle. But it has been a half largely of could-haves and should-haves.
โอ้โห ดูคองบอลเนี่ย
Perhaps
ประเด็นคองบอลโอ้โหต่างกันเยอะมาก
supporters will feel they're overdue a goal, but it's certainly not for the want of trying.
ไม่ได้ครับแผนนี้
Show as yet.
สู้ไม่ได้เลย
It's nil-nil.
ไม่ใช่
What do you think we're up to after forty-five minutes?
Well, they look lost for ideas and, and lacking in talent, which all contributes to a,
สามหนึ่งสองไหม ดอกบา เบียโอเคนี่ก็ โอเคนะ
a chronic case of impotence.
Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break, nil nil. Whistle goes, and we start the second half.
At least there's always a plus side to a scoreless half. Defences are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the deadlock here.
เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โห
Kulusevski!
อะไรวะกิฟเว่นนิ้วลากลงมาเหรอ
He's quite the pro.
โอ้โห
The speed and sharpness in his game gives him an advantageous edge, and he applies it with lethal effect.
โอ้กิฟเว่นผม รั่วเลยครับ
He's class, real class.
เออพลาดเองพลาดเองกิฟเว่นเองไม่ผิดเลย
Well, it always comes down to the telling final pass, and that was a beauty.
เก่งไปหน่อยไง นิ้ว น่าจะลากลงมา
Deadlock broken. It's one.
ด็อกบาร์โอ้โห stunning อะ
Oh, fine stop from the keeper.
Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A plus grade.
โอ้แต่พลิกสวยแล้วแต่ผู้รักษาประตูเขาทำดีกว่าครับด็อกบาร์โอ้เมสซี่ก็มี skill แย่งมง งาน
And he's there to clear it. He's tried one!
โอ้ยใครวะน่ะ
What a race for the ball.
ตัว โหดมาก
Madrid, corner number two then.
เมสซี่เสาสามเลยเสาสองเมสซี่เสาแรกด็อกบาร์มานี่ดูตัวริโอผมดิดูกระโดดเก้าเจ็ดอะเขียวแป๊ดเลยลูกรักผมตัวริโอ โอ้แรงไป กูตีเลย
And he's taking no chances there.
ไมคอน โดนสวนแล้ว
And now a sudden chance to counter.
โอเค เอ้าตัวเลโอโอ้โหลูกรักทำไมทำ พี่อย่างงี้
And now the hit! He's done very well to get to that.
โอ้โห
Mbappe is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
เอ้า ไม่มีใคร เลย
A lovely little footballing moment.
Well, it looked promising, but the final ball is just not quite right.
โอเค ชองเดล่า
Xavi.
โอ้ชาบี้
Now it's Mbappe. Final ball not quite right.
โอเค บาเลซี่ดักได้
His teammates are irritated at that.
มา เมสซี่ ไป
Now looking to orchestrate a counter. Good running, strong and purposeful.
โอ้ย กุตี
Ball has bounced loose now.
เขาเคลียร์ขึ้นมาได้ครับ
No messing about, just bludgeoned away.
บาเลซี่
And it's Xabi Alonso.
ลองโซ่
Xavi.
ดอกบา
Interesting, but
โอ้ยโอ้โห เหนือจัดว่ะโอ้
Well, it's good stuff. This is better.
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
โหดเกิน โอ้จาน
Well, the question now is whether they can sustain it.
ผมรู้ตำแหน่ง เลยนะ ให้ผม ของเทอร์สเตเกน ตีหมด
Looking for options for movement.
อืม ไมคอนดักได้ เมสซี่ บาเมสซี่
Messi.
ตบาอีกที
Good spot, he's seen the run.
ตูมติดบล็อกอีก ได้มุมไหม
And he's really put himself on the line here.
เหมือนกระเด็น บอลเด้งมาโดนบล็อกบาร์ออกนะ ไม่แน่ใจนะครับ นี่มันหน้าสองหรือหน้าเดียวเนี่ยทำไมด็อกบาร์คนเดียวเลย หมดหมดเลย เทียซิโก้ลงมา เอโต้ บอลเลเฟส เอโก้ลงมา โอเคครับ ดูฝั่งเขาเปลี่ยนอะไรมั้งแต่เกมดูดีขึ้นนะพอปรับแผนนะเนี่ยวิธีแก้เกมของผม ก็ประมาณนี้นะครับ เกมสู้ไม่ได้ผมก็เปลี่ยนแผนเลย โอกาสยิงเยอะขึ้น เน้นกองกลาง
So, third corner of the game.
โอ้ย เบาเกิน
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
ชองเดล่า
And it's Maicon. And here's, there's the shot!
โอ้ ย
Well, he got rid because he was under pressure.
ทั้ง บล็อกทั้งเซฟ นะ
Casemiro.
ซิโก้ โอนิเตส โอ้โหเกี่ยวอีก
And that interception was
อาราโฮ
most necessary.
เฮ้ยผมเพิ่งเปิด มาได้นะ Player of the Week อะ
To break out here,
ผมลงคลิปไปแล้วอะ
Morientes gets away from his opponents. Decent!
เออหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ super sub ผม
They have stolen level at the last!
โมลินิเตสครับ ชอบมองข้ามไม่ค่อยชอบอารมณ์โมลินิเตสแต่โอ้โห super sub ครับ
That looks like a preconceived plan.
ช่วย
Win the ball and then unleash.
ทีม ตีเสมอไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
And very quickly, the substitute made his mark.
เ กมดูดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยว ลูกนึง
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
All square again into the dying minutes.
โอเค โรลิโอ
Credit where it's due. This is great attitude. Now the only question is whether there's enough in the tank to grab another.
Substitutions taking place. There will be five
เฮ้ย โห
Just eases him off the ball.
minutes added time.
They need to play this quicker in transitions like this.
โหติด โอเคครับหมด
And that's that.
เวลาการแข่งขันครับ
So it's ended in a draw.
ก็ เสมอกันไปหนึ่ง
Draft and graft and
ประตูต่อหนึ่งครับ
everything apart from a winning goal that never came.
เปลี่ยนเกมแล้วได้ ผลก็ยังมีแต้มติดมือมานิดหน่อย
An intriguing contest
เสียแต้มเดียวก็เหอะ ก็ดีกว่าแพ้ครับเดือไม่มีสักแต้มเลย
a result which at least partly satisfies all. And notably, neither side incurred a booking today.
กลับมาได้โหมายิงหกเข้าหกเลยนะ แต่โคเซฟไปสามนะอุ้ยเราก็เซฟห้าเหมือนกันนะ
Happen very often these days.
อืม เราก็โหด ครับยอมรับเลยว่า
Any thoughts on today's game then, Jim?
โหดมาก
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and plenty of talking points,
เคาะบอลจะหาช่องดีมาก อ่าแต่ไม่ เป็นไร ยาก หน่อยครับ
and it ended with the right result, in my opinion.
ที่นี่มาดริดครับ ซานดิเอโก เบนาเบล ยากหน่อยจะมาเอาแต้มจะมาเอาสามแต้มแต่แต้มเดียวก็ถือว่าบุญหัวแล้ว โอเคครับแล้วกับแข่งไปห้าแมตช์มีอยู่ห้ามีอยู่หกแต้มครับมาต่อแมตช์ที่หกเลยครับ เอามา ลุยดิ มาไม่ฟิตเอโตไม่ฟิต บอลลินเตะไป ไม่ต้องสับแล้วแค่นี้ ซิโก้ฟิตครับ เดโก้ อืม คาเบโซ โอเคนี่ต้องเออร์วินลงว่ะ ลูกรักผมไม่ฟิตแล้วเด้ ชองเดอร่า ลูกรักผม ไปดูเสื้อครับ เขาสีเหลืองกันผมเสื้อลายโอเค ทีมอะไรเนี่ย ทีมอะไรอ่ะ ทีมเก้าหกสี่ สี่หนึ่งสองสามครับ ควิกเคาน์เตอร์ ไปดูในเกมเลยครับ
So the wait is over, we can finally get going. Welcome to everybody who has joined us for this unmissable game.
มีโซ่หกแต้มเองนะ
Hugely anticipated, hugely hyped, undoubtedly the place to be at this moment in time.
ผมอะ นะครับนึง
And expectations are rising and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world.
เอาไป
Well, we're on the way.
<laughs> โอ้ โหเออร์วิน
Oh, he's found support out wide. And here's Sané.
เออ บาเลซี่ผม
And that's a throw-in.
เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
Gets away from his opponents.
เฮ้ย เออคาเมโซ่นะเออ
Engages and forces him off the ball.
นี่มันคาเมโซ่นะเขาบอลดุดันอยู่แล้ว
Zico did just about enough to come out on top there.
โอ้ยคิมมิดเอาอยู่แล้ววะ
Neither party overly willing to compromise.
โอ้ยพลิกสวย
Cristiano Ronaldo.
ซิโก้ต้องลงมารับช่วยเพื่อนครับ
Well, it really is quite remarkable how Cristiano Ronaldo continues to produce at this level, Peter. He's the very embodiment that says age is just a number.
Yeah, close your eyes and you can still just about see that showy, fleet-footed winger from Madeira all those years back.
หัวจะ ทำธุระ อยู่
And now what have you got? The greatest goal scorer in the history of the game.
Yeah, no doubting that he's in a class of his own here.
อือหือ
Just look at the goals he's still scoring at his age.
ซิโก้ลงมาคนลึก อะ
He's not existing purely on reputation.
ตอนนี้เตะไม่ถึง
Interception, his positioning was spot on. De Bruyne.
โอ้ยดูเดอะบอยแทงสิ
Chance!
ดีนะเขาว่าแย่ไปทัน
Good run, lovely take, but that is where it stopped.
บอยแทงโคตรโหดเลย
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
ไมคอน หาแล้วลงมาด้วยไมคอนครับไมคอนลงมาด้วยครับ
That's a good run down the left. Bellingham.
อืมโบซิโก้เนี่ยเถื่อนนะ
And now the breakaway. Well, that pass isn't the best. But it is clear to see that he is not at all happy with that.
โอเค
Clearly is miffed having made the run and not get picked out.
ปิยะต้องโชว์เลี้ยงมั้งอะต้องพาบอลขึ้นมาแล้ววะ
Shifted upfield.
อืม
And here's Sané.
อืม
Oh, shooting chance!
And it's De Bruyne.
เออ ดักถูกครับ เอ้า กว่าจะแย่งบอลมาได้
Davis. Played out to the left flank.
โอ้ย double touch อ่า มีตัวซ้อน
Hits one!
เออ
Now, and the follow-up.
โอ้ยโดน โอเค ล้ำหน้าไป
Ronaldo gets flagged offside.
ได้อยู่ ยังไม่เสียประตูครับ ให้โมลินิเตสไป ไม่ถึง
Maicon kept his eye on it, and he's there. Cambiasso. And it's Zico. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice part.
ยิงโอ้ยเสือสเต็กเก้นอีกแล้วเหรอ
It's Zico! Oh, denied brilliantly!
Zico is very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment.
โอ้ไปไม่ผ่านครับ ซิ โก้
Zico was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
ไมคอน อ้าว ไมคอนหลุด ลงมา โอเค
Zico.
บิยะ
Madrid looking to pass their way through.
บิยะไปไม่ได้ โอเคครับ กรรมการเป่าหมดครึ่งแรก
There's the end of the first half.
ครับ เสมอกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
Well, there it is, half-time. Not a bad one by any means.
ยังทำอะไรกันไม่ได้ แต่บอลทรงบอลเขา ดีกว่านะ
The efforts of both sides have been good, but neither have been able to penetrate.
ขอบอลห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยิงไปสามช็อตครับ เข้ากรอบหนึ่ง ลูก
So we reach the break, and the game remains goalless.
แต่ยังไม่เกิดประตูขึ้นครับ เดี๋ยวมาสู้กันต่อครึ่ง
So they head in no further forward.
หลัง
The score here, still nil nil.
อ่าเป็นทีมสีเหลืองเคลียร์บอล มั้งครับ
That's the start of another forty-five minutes.
อืมเตโก้
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked. Hopefully they've been saved for the, the second. For that to be the case, though.
ปั่นโค้งๆเออหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดาบิดบิยา สวยงาม
Whenever he reminds us of his former skills, it's usually something very memorable or even unforgettable.
อืมบอกแล้วต้องพาบอลขึ้นไปบ้าง ครับดาบิดบิยา เพราะส่ง ทีไรติดตลอดเลยครับ
We'll certainly remember that one.
ใช้ได้เลยดาบิดบิยา
That is just remarkable, the amount of bend he got on that.
Oh, that's a measured delight.
double touch หลบไปทีครับ
The curl he applied was immaculate.
โอเคเมสซี่จะโชงไหม
So we have our breakthrough.
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
เฮ้ย <laughs> พลาด ละ เอ้ยบาเลซี่
It's a pretty loose pass.
เอาโปลิโอผม
He's left his man.
โอ้โห
He's had a hit!
โปลิโอพลาด
It's in!
โอ้โห
They're level! Level in a trice!
พลาดเลยครับโปลิโอ
Yeah, since going a goal down, they've dug in to produce a really fine spell, which for me deserved that equaliser.
เออกิฟ เว่นโอ้โห ดามเลยกิฟเว่น โวยได้นะ นี่แหละช็อตนี้ช็อตนี้ วิ่งเลยบอลโอ้โห
That really is quite fabulous.
ลูกรักผม
All his His own doing.
Yeah, and having the thrust to get there is one thing, having the composure to score
โอ้ โห เดี๋ยวพี่ไม่รักแล้ว นะ
is another.
ถ้าหนูเล่นเงี้ย
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
เกี่ยวติดอีกนะ
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
อืม คาเบโซ
And that has added a whole new complexion to the game.
สโกมา บิยา
Well, they just couldn't have responded any better, Peter. Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring, but you still have to take your chances.
โอ้ย ลูดิเกอร์ โอ้โห
Brilliant.
ไม่แทงเลยว่ากด X เฉยเลย
Sends it forward, and they can counter here. Well seen, saw that coming. David Villa.
ยิง โอ้โห
Morientes!
คลิกหาเหลี่ยมดีแล้วเมื่อกี้
A whisker high.
แต่ยิงไม่ดีครับ
Oh, and it's such a good effort, and maybe the target really should have been hit.
โด่งข้ามคานไป เยอะเลย บาเลซี่
Deco. David Villa. Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
ไปไม่ได้ละ แต่หลบไม่ทัน
Martinelli. The fullback is in acres of space here. It was all about the quality of the delivery, and they come away with nothing.
ปิยา
David Villa, he's shifting through the gears here.
โอ้โหกำลังจะปั่นเลย
Madrid have themselves a corner, I think. Yes, they do.
ซีหมดครับดิบลีมากูตีลูกรักเฟดอฟก็ยิงไกลดีนะเอโต้เดี๋ยวมาวิ่งหาช่องหน่อยโอเคหนึ่งนะชาบี้เฮนเดสโอเคแต่โดเดโก้ก็ยังดีอยู่นะเล่นดีอยู่นะแต่ไม่เอาถ้าเทียบกับชื่อฉันแล้วชาบี้ผมว่าชาบี้ชื่อดีกว่านะไม่รู้ผมเกิดไม่ทันเดโก้แล้วมั้งไม่ทันยุคเดโก้ตอนดูบอลอะ มาดูก็ยุค
It might not be such a bad idea playing this short and into feet.
ชาบี้ละ
Absolutely, they're certainly not as big as those trying to stop them.
โตริโอโอ้โห
Oh, well played.
อือหือ
He needed to get that right. And he's quick to get it clear again.
บาเลซี่เอ้ยไมคอนกลาง
The most accurate pass.
อ้าวชิบ หายแล้ว
And the counter is on.
เอ้ย
Oh, well played.
โอเคบาเลซี่ดักดี
Has snuffed out the danger.
เออร์วิน
Irwin. Oh, good read.
อ้าวชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วโอเคเออร์วิน
To set free a runner.
เอ้า
Cambiasso.
เอ้า
And here's Griezmann.
เออ โอ้เสียฟาว
Foul right on the edge of the box. It could go either way here. And the referee has given a free kick just outside the box.
โอ้โหเสีย ฟาวให้กรีดมันไปครับ
Kimmich taking charge of the dead ball. So does he go for it?
กองหลังผมเหนื่อยมากเลย เออ
It's not a kind angle.
หมดหมดเลยเขาบุกโหดจัดอะ
That was travelling.
อ่ะ โอ้โห
The pressing's intense and it's paid off.
เอาถึงได้ไง
David Villa.
โอ้ไปไม่ได้ เขารู้ทางแล้วนะว่าเราจะตัดเขา ใน
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
โอ้โหติด บล็อก วิใครโทรมาเนี่ยแป๊บนึง โอ้โห เอ้ยน่าจะแทงให้เมส
Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
ซี่อ่ะ ล็อกอยู่ไง สายเข้า เมสซี่วิ่งขอบอลแล้วเมื่อกี้ อ้าวลอดดากเลยชาบี้เฮนันเดส
And it's De Bruyne.
เดอะบอยนะ เอโตหลุดไหม
Aims beyond the defence.
อื ม
He might be in here.
เอ้ยสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหพลิกขึ้นนำสุดสวย
And you can't but admire that from a player from whom we expect to come
โอ้ย ดุจริงๆดึง ลูกนี้โหดจัดเลยครับ
at crucial, crucial moments.
โอ้โหงี้ น่าจะออกเลยครับ
Is another matter, and his influence just grows and grows.
ออกไหม ดูแล้ว น่าจะออกครับถ้ายืนช็อตอย่างเงี้ย โอ้โห กดออกไปเลยครับ โอเคครับ อุ้ยแต่โหดจริงดึงลูกนี้สุดจัดครับเอโต้ หลังหักเลยครับกองหลังอะ แต่สเตเกนก็เอาไม่อยู่ครับซัดเลย โอเคครับเอาชนะไปได้ครับแมตช์ที่หก กดกลับมีเก้าคะแนนแล้วครับขาดอีกเพียงแค่สามแต้มครับ จะหนีจากโซนตกชั้นได้ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ